ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกมลอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาแกนซักนะครับ ของเครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลักซ์นะครับ ปั่นซักแล้วมีเสียงดังนะครับ ปัญหาอยู่ที่แบริ่งนะครับ ตัวแบริ่งตัวนี้มีเสียงดังนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาจะมาแนะนำเทคนิคที่เราจะต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินไปซื้อเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แค่เรามาทำไงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม วิธีแก้นะครับ อันนี้เป็นแกนซักของเครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลักซ์นะครับ เป็น INVERTER นะครับ มอเตอร์จะเป็น INVERTER คอยล์จะอยู่ข้างนอกนะครับ แม่เหล็กจะอยู่ที่แกนนะครับ แบริ่งตัวนี้นะครับ มีเสียงดังนะครับ เวลาปั่นนะครับ จะได้ยินเสียงดังมากนะครับ วิธีก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ เราแค่แกะไอ้ตัวนี้นะครับออกนะครับ แล้วก็แกะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล้างนะครับ ล้างเอาเอาจระบีเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทาจระบีอัดจระบีใหม่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ เมื่อเราอัดจระบีเข้าใหม่ไปใหม่เสร็จแล้วนะครับ เราหมุนแล้วมันจะเงียบเลยนะครับ เพราะว่าจระบีจะเข้าไปหล่อลื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบกลับไปครับ แล้วก็ลองมาฟังเสียงกันครับและปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับ พอดีไอตัวเบรกตัวนี้นะครับ ที่จะเปลี่ยนเป็นซักกับปั่นนะครับ มันสึกนะครับ สึกจนหมดเลยนะครับตัวนี้ ผมเลยแปลง DIY เอานะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ ตัดแผ่นเหล็กนะครับ ใส่นะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ เพื่อให้เจ้าตัวนี้นะครับ สามารถเบรกได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบครับ DIY ครับ ประหยัดเงินครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ วิธีใส่ ตัวมอเตอร์ INVERTER ตัวนี้นะครับ ที่จะไม่ให้คอยข้างนอกนะครับ เบียดกับแกนนี่นะครับ ก็หากระป๋องครับ วันนี้ผมหาเป็นขวดพลาสติกนะครับ มาตัด มาตัดนะครับ แล้วเราก็ สวม แล้วก็เราก็สวมอันนี้ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะยึดน็อตนะครับ แค่นี้ แกนเราก็จะไม่เบียดแล้วครับ ง่ายๆนะครับ DIY จากอุปกรณ์ที่มีครับ เมื่อเราขันน็อตแน่นแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ จะเห็นว่าแกนแต่ละข้างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเท่ากันนะครับ แล้วก็ มันก็จะหมุนแล้วก็ไม่เบียดด้วยนะครับ แค่นี้ง่ายๆครับ เทคนิคง่ายๆ เดี๋ยวผมจะประกอบตัวแกนซักกับเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ประกอบเข้าไปโน้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนครับ มอเตอร์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแปลงขาตัวนี้นะครับ พอดีอันนี้ไม่มีมานะครับ ขา มาแปลงมอเตอร์เบรกตัวนี้นะครับ เพื่อ ใส่อันนี้นะครับ เพื่อเป็นตัว เลือกซักกับปั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาแปลงแล้วก็ยึดกันนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ และนี่นะครับ ผมก็แปลงเจ้าเหล็กเหล็กรูตัวนี้นะครับ บิดแล้วก็ อ่า เลื่อยตะไบตัวนี้แต่งตัวนี้นะให้เป็นขานะครับ แล้วก็หาน็อต กับพลาสติกตัดพลาสติกรองครับ DIY เอาครับ ขาไม่มี แต่คิดว่าน่าจะใช้งานได้ครับ แข็งแรงดีด้วย ของเดิมมันเป็นพลาสติกนะครับ น่าจะแตกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองประกอบใส่ไปดูครับ ตอนนี้ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบถัง อันนี้นะครับที่เราถอดออกมานะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วเข้าไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นในถังซักนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบถังซักเข้ากับแกนตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ประกอบตัวยึดถังซักลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาถังซักลงมาประกอบครับ อันนี้ก็ยกถังซักลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขันน็อตประกอบให้หมดนะครับ ก็มาประกอบไอตัวนี้นะครับ ตัวปั่นซักตัวนี้นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อต อันนี้ต้องใช้ด้ามบล็อกยาวนะครับ ถึงจะถึงน็อตที่อยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนครับ ใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองปั่นกันดูครับผม ตอนนี้ก็ทดลองเปิดโปรแกรมซักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยน้ำเข้าครับ ปล่อยน้ำเข้ารุ่นนี้เปิดฝาไม่ได้นะครับ ลอง เดี๋ยวผมจะหลอก ตัวเซ็นเซอร์ฝาไปนะครับ เพื่อเราจะได้ดูการทำงานนะ ใช้ไขควงครับหลอกเสียบไว้ อันนี้เราปล่อยน้ำเข้าตัวเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอลองซักดูครับว่าได้หรือเปล่า ตอนนี้ระดับน้ำได้แล้วนะครับ ไอตัวแกนซักก็หมุนปกติแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ตัวนี้จะไม่หมุนนะครับ เพราะว่าไอตัวล็อกเบรกที่เรา DIY นั้นมันสึกหมดนะครับ มันก็เลยปรับมาตัวปั่นซักนี่ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้น่าจะปกติครับ เดี๋ยวผมทดลอง ซักจนปั่นแห้งให้เสร็จนะครับ ตอนนี้ปั่นเสร็จไปรอบนึงแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็กำลังมอเตอร์เดินน้ำทิ้งกำลังเดินน้ำทิ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวมารอดูครับว่าจะปั่นแห้งได้ปกติหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มปั่นแห้งแล้วนะครับ อันนี้ปั่นได้นะครับ สรุปว่า น่าจะใช้งานได้ปกติครับ อันนี้ตัวแกนซักก่อนหน้านี้เสียงดังกว่านี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เราแกะลูกปืนออกมาล้างแล้วก็ อาจจะระบีใหม่นะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนลูกปืนนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับ ถามว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเสียงเงียบกว่าไหมก็คงเงียบกว่าครับ แต่ว่าพอดีผมหาซื้อของไม่ได้ช่วงนี้ก็เลยแก้ปัญหาไปก่อนนะครับ ให้ใช้งานได้ก่อน เดี๋ยวน่าจะเรียบร้อยครับ และนะครับไอ้เจ้าเครื่องซักผ้าอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับ ก็คือมีปัญหา สองจุดนะครับ ที่ผมได้มานะครับก็คือหนึ่งตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือแกนซักนะครับ ที่มีปัญหาตอนนี้ DIY แก้ปัญหาไปแล้วนะครับ ผมโดยงบน้อยๆครับ อันนี้จะทำไว้ใช้เองครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ